สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงานพัฒนาผู้ประกอบการก็ได้รับเกียรติจากผู้เข้ารับการฝึกอบรม ในหลักสูตรข้อกำหนดและการประยุกต์ใช้การควบคุมกระบวนการทางสถิติ เพื่อมาสัมภาษณ์พูดคุยกัน ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ท่านได้แนะนำตัวสักนิดค่ะ ท่านไหนคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อทิตยาพรสาริยานะคะ
สวัสดีค่ะ ธนชยาฉัตรทองค่ะ
มาจากบริษัทอะไรคะ
CCI Automotive Product ค่ะ
CGI Automotive ค่ะ
บริษัททำเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ผลิตน้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรก
แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกแล้วก็น้ำมันเบรกค่ะ
ก็จะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะ
ค่ะ
แล้วทราบได้ยังไงคะว่าทางสถาบันยานยนต์มี สอนหลักสูตรนี้
อ๋อทางพี่ฝ่าย
ฝ่ายบุคคล
เขาเรียกฝ่ายบุคคลนะคะเขาจัดหาหลักสูตรมาให้อะค่ะเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานที่เราทำค่ะ
แล้วทำไมพอจะทราบไหมคะว่าทำไมถึงได้เลือกที่จะเรียนหลักสูตรนี้กับทางสถาบันยานยนต์
ก็เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือหน่วยงานหนึ่งอะค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้อบรมไปแล้วเมื่อช่วงเช้านะคะคิดว่าตรงตามความคาดหวังของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่อนข้างตรงเนาะน่าเอาไปใช้งานได้จริงอะ
ค่อนข้างตรง
อื
ใช่ค่ะ
โอเค แล้ว การถ่ายทอดของวิทยากรล่ะคะเป็นยังไงบ้างท่านสามารถให้สื่อสารให้เข้าใจอย่างง่ายหรือว่ายังไงบ้างคะ
ค่อนข้างง่ายเนาะ
อ่า ค่อนข้างง่ายค่ะก็คือเหมือน อาจารย์ก็ยกตัวอย่าง ทั้งแบบทฤษฎีแล้วก็แบบที่ใช้งานจริงอะค่ะ
อืม
ว่าเรามีวิธีในการไปคุยกับผู้ปฏิบัติงานยังไงด้วย
อื
ให้เข้าใจมากขึ้น
ม ค่ะ แล้วคิดว่า เราจะสามารถนำความรู้ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะเอาไปพัฒนาต่อยอดกับงานที่เราทำอยู่ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
น่าจะหน้างาน
ถ้า น่าจะเกี่ยวกับพวกงานคุณภาพแล้วก็งานใน process กระบวนการผลิตอะค่ะ
อืมก็คิดว่าจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะพยายามประยุกต์ใช้จากที่เรียนมาให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะแล้วเวลาเราเรียนไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็เกิดข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจหรือตามอาจจะตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราสอบถามท่านวิทยากรนะคะท่านสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะ
ก็ถ้า
ก็ตรงประเด็นอยู่เนาะ
ค่ะคือท่านจะสอนตรงประเด็นอยู่ค่ะแต่ถ้ามีข้อที่สงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจอะค่ะก็สามารถให้ท่านอธิบายซ้ำใหม่ได้ค่ะ
อืม วิทยากรได้มีการยกตัวอย่างหรือแชร์ประสบการณ์อะไรบ้างไหมคะ
อ่า ท่านก็จะเหมือนยกตัวอย่างเกี่ยวกับอุตสาหกรรมแต่ละประเภท
อืม
เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอุตสาหกรรมของทางบริษัทเราเนี้ยท่านก็เคยไปที่บริษัทท่านก็จะ พอจะรู้ว่ามันมีกระบวนการยังไงเราสามารถอธิบายให้เราเข้าใจเพิ่มเติมได้ค่ะ
นั่นก็คือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะโอเคแล้วคิดว่า
ค่ะ
บรรยากาศในการ เรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นกันเองเนาะ
ค่ะ
เป็นกันเอง
แล้วก็
อืมค่ะ แล้วในเรื่องของ ในอนาคตนะคะคิดว่าเราอยากจะเรียนรู้ในเรื่องไหนหรือต้องการที่จะเพิ่มทักษะทางด้านไหนบ้างคะ มีไหมเอ่ย
อืม
น่าจะด้านคุณภาพปะแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะเรื่อง ด้านคุณภาพแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะคะจริงๆทางสถาบันยานยนต์นะคะก็มีหลักสูตรที่มันมีเรื่องของเหล่านี้เกี่ยวข้องอะค่ะถ้ายังไงสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะจริงๆเราก็มีโบรชัวร์ให้อยู่เดี๋ยวลองเอาไปดูนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด -19 ของทางสถาบันนะคะเป็นยังไงบ้าง
อืมก็ดูแลดีอะค่ะตั้งแต่เดินเข้ามาจาก ที่จอดรถเนาะแล้วก็ มีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ค่ะวัดไข้แล้วก็มี
เจลแอลกอฮอล์
เจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆแล้วก็มีให้สวม
ค่ะ
มีแมสให้
แมสค่ะ
อืมค่ะแล้วอยากจะให้ทางสถาบันยานยนต์นะคะปรับปรุงทางด้านไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาวิชาหรือวิทยากรหรือการให้บริการหรืออื่นๆนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ
อื
ค่ะ
ม โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้ทางทีมงานก็ได้สัมภาษณ์ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณท่านผู้แทนจากบริษัท CCI Automotive Products จำกัดนะคะที่ได้ให้ ข้อมูลอันเป็นประโยชน์กับทางเราเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปปรับปรุงการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ